สวัสดีครับพี่น้องพบกับอ้ายแสนเกษตรมานาให้เก่า มื้อนี้พา เบิ่งกะหล่ำปลูกใหม่พี่น้อง ปลูกกะหล่ำมาหดใส่ฝุ่นหด หดน้ำ ใส่ฝุ่นหดน้ำนะครับเนาะ ใส่ฝุ่นหดน้ำกะหล่ำปลูกเลย วันแต่เพิ่งปลูกอาทิตย์หนึ่งครับพี่น้อง เพิ่งปลูก พามาหดน้ำ ได้ฝุ่นมา ได้ฝุ่นมาเนี่ยมาใส่พี่น้อง สวนครัวข้างบ้านนี่แหละปลูกไว้ พอได้เก็บกินเองพี่น้อง ปลูกไว้พอได้เก็บกิน ทางนั้นก็เป็นผักหอมในแปลงหนึ่งเนาะ นี่ผักหอมแปลงหนึ่งนี่ นานหนึ่งไว้เลยพอได้เก็บกิน นานนี่พอได้เก็บกิน ปลูกไว้พอได้เก็บกินพอได้ซื้อเนาะพี่น้องเนาะ มีผักหอมมีบักพริก มีบักพริก ต้นกะหล่ำ นี่ก็เป็นกะหล่ำ บักเขือ นี่บักเขือ เขือพอได้เก็บกินโอ้โอ้น้ำ หดน้ำ หดน้ำพี่น้องผักแพรวก็ ผักแพรวนี่ ลืมมาลงขุมเหี่ยวไปแล้ว ปลูกไว้ มี ต้นมะกรูดต้นนึง มีผักหวานพี่น้อง ผักเบิ่งผักหวานบ้านไอ้ผักหวานป่า ผักหวานป่าปลูกคู่กับต้นมะลำไยพี่น้องกำลังปรุงนี่ นี่ ผักหวานป่ากำลังปรุง ใหญ่ สิยังให้บ่ ทดทดลองเบิ่งเนาะผักหวานป่านี่ ปลูกแซมแบบ ไม้ต้นอื่นเพิ่นว่ามันจั่งใหญ่แต่ว่าต้นนี้ ต้นมะลำไยออกตาย ผักหวานป่า สิรอดหรือบ่รอด ผักหวานป่าพี่น้องทดสอบ ทดลองปลูกเบิ่ง ทดลองปลูก โอ้หดน้ำเด้อ รดน้ำ <coughs> ตอนเช้า มะเขือกะ หกเจ็ดต้น พอได้เก็บกิน เนาะ ผัก ปลูกเป็น สวนครัวข้างบ้าน
ร้านนั่นแม่เฮ็ดไว้
ข้างบ้านฮะ
เอาคุณใส่ให้เพิ่นทั้งหมดนั่นทั้งนั้น
โอ้ ผักอีหยังล่ะนะ
อันว่าการนะ
โอ้ผักกาด
เอาใส่สักต้นพักรักไว้ในจังบ่ทันเลยใส่หยัง
วันบ่ทันได้ปลูก นี่กระหล่ำพี่น้องกระหล่ำก็ประมาณจาก หนึ่งสองสาม สิบยี่สิบต้นสามสิบต้นนี่แหละกระหล่ำพอได้เก็บกินย่ำนั่นเนาะนี่ นี่กระหล่ำพี่น้อง กระหล่ำ เพิ่งปลูก ก็จะได้เก็บกินเวลา พอบ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องประหยัดตื้มกันไป เก็บกิน มีสวนครัวไว้นำ บ้านเนาะ ทางพุ่นก็เป็นต้นผักเม็กพี่น้องต้นผักเม็ก เอา ปลูกผักรดน้ำ กระหล่ำสวนครัวข้างบ้านพี่น้อง เอา ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์อ้ายแสนเกษตรบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ ลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ